สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ของฟรีทั้ง สาม ชิ้นที่เอามาให้ดูวันนี้นะคะ เป็นของที่เก่านานมากแล้วค่ะ ประมาณ สาม ปีที่แล้วนะคะ แต่เนื่องจากช่วงนี้นะคะ ยังไม่ได้มีของฟรีที่เกี่ยวข้องกับฮาโลวีนโดยตรงเข้ามาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยสรรหาของฟรีที่เกี่ยวข้องกับฮาโลวีนนะคะ แม้จะเป็นของเก่านะคะ เอามาให้ทุกคนรับกันค่ะ เผื่อว่าน้องๆคนไหนยังไม่เคยรับนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงรับได้อยู่ค่ะ เช่นเดียวกับคลิปนี้เลยนะคะ สอนรับเจ้าปีศาจแมงมุมโคล่าตัวน้อยค่ะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะ ก็มีมานานมากแล้วเหมือนกันค่ะ ค่อนข้างจะหลายปีเลยทีเดียวนะคะ แต่เราก็เห็นว่าน้องๆนะคะ น่าจะเอามาใส่เข้ากับฮาโลวีนได้นะคะ ก็เลยสรรหามาให้ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าของฟรีทั้ง สาม ชิ้นมีอะไรบ้างค่ะ ชิ้นแรกค่ะเป็นปีกนะคะ ค่อนข้างจะเหมือนปีกมังกรเลยค่ะ โดยชิ้นนี้นะคะจะมีชื่อว่า Ghidorah's Wings ค่ะ ส่วนชิ้นที่สองนะคะจะมีชื่อว่า Godzilla Spine Backpack ค่ะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหัวมังกรเลยค่ะ ก็จะมีชื่อว่า Rodan's Head นะคะ ทุกคนสังเกตสิคะตรงหัวเนี่ยมันมีลิ้นออกมานะคะ ทุกคนน่ากลัวสุดๆไปเลยค่ะสำหรับวิธีการนะคะ อันดับแรกให้ทุกคนเข้ามาที่ map นี้เลยค่ะ จะมีชื่อว่า Creator Challenge Quiz นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้ทุกคนเห็นค่ะ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะคะ อันนี้ค่ะ เราจะต้องทำ quiz ของเขานะคะ คือพูดง่ายๆนะคะ ก็คือการตอบคำถามให้ถูกต้องค่ะ โดยทุกคนสามารถตอบตามเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ปุ่มแรกเลยค่ะ Designing a Balanced Map ค่ะคำถามแรกนะคะ What's the best way of moving a building อันนี้นะคะเราก็จะตอบอันที่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าขึ้นแบบนี้นะคะ ก็หมายความว่าเราตอบถูกต้องค่ะ ให้กด continue ได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะคำถามที่สองนะคะ What command is handy to use when something moves in a way you don't want? คำถามนี้นะคะ ก็ตอบข้อแรกได้เลยค่ะ Control Z นะคะ ซึ่งเป็นการแก้ไขกลับค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเราตอบถูกนะคะคำถามถัดมาค่ะคำถามที่ สาม นะคะ The world builder is responsible for which of the following คำถามนี้นะคะ ก็ตอบข้อที่ สาม ได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับของฟรีชิ้นแรกนะคะ ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นหัวมังกรแบบนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนกดต่อที่คำว่า continue นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่กดเนี่ยก็จะไม่ได้รับของฟรีนะคะ แบบที่ทุกคนเห็นนะคะ พอกดคำว่า continue แล้วเนี่ย เราถึงจะได้แบชมาด้านขวาล่างนะคะ ถัดมาค่ะ ให้ทุกคนกดคำว่า building and testing ได้เลยนะคะคำถามแรกค่ะ Why should you remember to rotate your camera and see the terrain from multiple angles? คำถามนี้นะคะ ให้ทุกคนตอบข้อแรกได้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งคำตอบได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะคำถามที่สองนะคะ What makes it easier to move and rotate objects without them getting in the way? คำถามนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนตอบอันแรกได้เลยค่ะ คำถามถัดมาค่ะ What is play testing? สำหรับคำถามนี้นะคะ ให้ทุกคนตอบข้อ สอง ได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็ได้ปลดล็อกของฟรีชิ้นที่ สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกด continue นะคะ เพื่อให้ได้แบชด้านขวาค่ะ แล้วก็ของฟรีนะคะ ถัดมาค่ะเลือกตัวเลือกที่ สาม ได้เลยนะคะ polishing and publishing สำหรับข้อแรกนะคะ You can allow your friends to play your game in game settings ก็ให้ทุกคนเลือกข้อ สอง ได้เลยค่ะ คำถามถัดมาค่ะ Where can you change the settings of your game like the points value and length of rounds? สำหรับคำถามนี้นะคะทุกคนตอบข้อ สาม ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ถึงคำถามสุดท้ายแล้วค่ะ The thumbnail is the image that shows up on สำหรับคำถามข้อนี้นะคะ ก็ตอบข้อแรกได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ปลดล็อกของฟรีชิ้นสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด continue นะคะ เพื่อให้ได้แบชมาด้านขวาล่างค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็วิธีการรับก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เพียงแค่เราตอบคำถามให้ถูกต้องเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้แบชแล้วก็ได้ของฟรีมาเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย